มันอยู่บ้านแม่
ก่อนกัน อ๋อ
ได้ไหม
ดูในคลิปอยู่
อืม
ตามหา FC เจอตัวแล้ว
อืม เจอตัวจริง
เจอตัวจริง นี่แต่ตัวนี้เขาชอบวิ่ง ไต่กันวิ่ง
อืม
ก็ห่วงกันอยู่ FC ตามหามาจากโคราช ตามหาตัวจริง
มาจากไหนครับนี่
มาจากโคราช
โอ้มาจากโคราชมาตามหาน้องสุพรรษากับ ฟิล์มนะครับ
มาแล้วสายแล้วมานี่มา
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
เสียงแล้วเสียงหน่อย
มาเยี่ยม
ไหนเสียงถึงไหนเสียง
วันนี้มาจากกรุงเทพได้โอกาสมา
เก็บแล้วลูกแล้วเก็บเก็บ
ทีม โอ้ย
ปิวไปแล้วนู่นปิวไปแล้วนู่น
อ๋อยื่นให้เจ้าของ นู่นใบหนึ่งนู่นใบหนึ่งนู่นใบหนึ่ง
เอ๊ เก็บให้พี่ฟิล์ม ให้พี่ฟิล์ม
นี่ดูชื่อเขาอีก
เออ
ทีมหันมายื่นให้ปั๊บเลย
เข้ามาใกล้กว่านี้ก็ได้ค่ะ
จับได้อะไรได้ครับ
จับแถวๆตรงนี้ก็ได้
ผมจากดูดิเจอตัวจริงแล้วที่เขาตามหาน่ะลูกสาว
เออ ลูกสาวก็จะดูคลิปคนนี้
ครับผม
เขาชอบ เขาว่าน่ารักเขาว่าวิ่งหยอกกับเจ้าของ
มาจากไหนครับ
ผม
น้องพี่
อยู่บางพีครับเปิดโรงเรียนอยู่บางพีแต่ว่าพอดีบ้านเกิดอยู่โคราชเคยให้น้ำเหมาแกเอาหนุ่มเสกไปแห่งานบวชน้องชาย
อ๋อ
มาสุรินทร์ก็เลย แวะไปหาแกที่บ้าน
ครับผม
แกก็บอกว่าช้างอยู่นี่เนี่ยก็เลยมานี่
นี่
ถ่ายรูปเลยครับมา
ถ่ายรูปก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ่าย บอกตามหาตัวจริงเจอแล้วไม่ยอมถ่ายอีก
มานี่มามานี่มานี่มานี่
ทำไมไม่เอาเงินลูกฮะ
ต้องถ่ายรูปได้
เอาเงินให้พี่ฟิล์มหน่อยวะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้
มาบอกอะไรผมก็ว่าถ่ายเหมือนกันกับมัน
เอากิน
เอาไปเลยครับไม่เป็นไร
แกะ
มายืนจับนี่ตามหาจริงแล้ว
เข้าไปเลยค่ะเข้าเลย
ตามไปลูกสาว
ยืนข้างๆก็ได้
เดี๋ยวเอาตัวจริงให้ลูกสาวดูเลย
เอาตัวจริงให้ลูกสาวดู
เจอทั้งภาษากานี่เลย
แต่หน้าน้องก็จะชัดหน่อยว่า
ฟิล์ม
เจ๊ฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
เขาชอบมีเขาบอกพี่ว่าพี่เขาน่ารักเขาวิ่งหยอกกับช้างอยู่น่ารัก กวนมากเลยสาวผมมีแต่ลูกสาวเหมือนกัน
ครับผม
ตอนที่น้ำเหมาไปแห่น้องชายนั้นยังไม่ได้มีลูกทุกคนเลย
อ๋อ
จนลูกโตแล้ว
ใช่ จนลูกโตได้7 ขวบแล้วตอนนี้
บ่หลายปีเดียวเท่านั้นน่ะ
10 ปี
เคยไปสมัยบัวบาน
โอ้
บัวบานคำแสน
คำแสน
ไม่ใช่มาจ้างครับ
วันนี้ไปเปิดโรงกลึงอยู่กรุงเทพกันรู้จักกับพี่แกคนบ้านตะหลุงนี่
ครับผม
มาธุระด้วยกันกับแกก็เลย มาหา กระเป๋าเลย
แล้วอยู่บ้านตะลุงจะไม่รู้ทางเท่านี้เลย มาบ้านไม่ถูกเลยจะอยู่บ้านตะลุง ไปแต่เด็กเนาะ
5 ปีเลย5 ปีทำไมดู โตโต เอาตังค์ยื่นให้เจ้าของว่าพี่หันปั๊บยื่นให้เลย
รักกันมากเลยนะ รักกันมากเหลือเกินนะ
รักกันมากรักกันเลย
พี่เข้าไปหน่อย พี่เข้าไปใกล้หน่อย
โอ้ครับนะพี่ขนาดนะครับ
ดูดิเนี่ยดูดิรักกันเหลือเกิน
อ่อนก่อน
ตู้ขนาดนี้ยังรักอยู่อีกเหรอยังกอดอีกเหรอ
พอหยุด 10ครับบอกไว้
ติดเลยละมั้ง ติดเส้นขาวเลยบอก
ทั้งงวงทั้งหางเลยดูแล้ว
ถ้าเป็นสาวคงจะกอดพี่ฟิล์มขึ้นคอเลยมั้ง
5 ปีเอ้าตัวเมียเขาก็มีงาด้วย
มีครับเขาเรียกขนาย
อ๋อขนาด
กอด กอดกัน กอด หางกอดไว้เลย
อืมอ้อนอ้อน
อ่อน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  เวลาอ่อนจะอ่อนเองครับ
ไม่เอาเลย
อ่อนนั่งลงแล้ว
เหมาะเติม เหมาะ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 
ลองให้พี่ฟิล์มนอนเล่น
เออ
เก่งมากโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์
อ้อนเสียงน้อย
โชว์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 
เสียง
โชว์ ไปพี่ฟิล์มเข้าไปนั่งครับ
เรียกร้องให้
ตรงกลางขาลูก
มาเล่นด้วย
นั่งกลางขาเลย เอาไปเลย เอาไปซุกนอนเลย นอนกันเดิมกลางขาเลย นั่นแหละ
มันอยู่บ้านแม่
กอดกัน กอดแกะกอดกันไว้
ได้อยู่คนเดียวนะครับ ได้ อยากน้อยก็พออยากน้อยครับ ไม่ใจอะไรอยากน้อย
นอนนอนนอนด้วยกันนอนด้วยกันเหมาะเหมาะเหมาะนั่งลง
โอ้ตัวเข้าไปตัวเข้ามา ไหนลูกสาวไหนอยู่เนี่ยดูดิ
แม่เจอตัวแล้ว
นี่ลูกสาวสวัสดีครับสวัสดีจ้า มาถึงบ้านแล้วเนี่ย
น่ารักมากเลย
น้องผู้หญิงอ่ะ
คำสาร
น้องภาษาเลยน้องภาษาพี่ที่วันนั้นที่พี่หยกก็ดูที่วิ่งกอดกันอ่ะที่หยอกกันอ่ะที่รับกันอ่ะ มาถึงบ้านแล้วเนี่ย นี่คุณพ่ออยู่นี่กับลูกสาว มาถึงบ้านแล้วเนี่ย
เอาไปเลยเอาให้
นั่นแหละก็เลยแวะหา
ให้เลยครับ
ให้ยกให้ยกให้เอา
เดี๋ยวเหมาเขาก็เลย
ไปเลย
พามาดูช้าง
มาหาหนุ่มเสกก็เลยแวะมาดูหมดเลยกอดกันไปเลยกอดกัน
หาลุงเสก ดูก่อน
ไป
กอดดึงเลยครับกอดดึง
ไม่เอาหรอก
ไหนลูก ไหนพี่หยกมาดูดินี่
โอ้
นี่ไง
ตัวพี่ฟิล์มเดินหนีครับ
จำได้ไหมเนี่ย
อะไรจะน่ารักขนาดนี้ครับ
ไหนพี่หยกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุงก่อนเลยสวัสดีค่ะตาก่อนเลย
เอาเนี่ยพอยกให้เอา
พี่หยกสวัสดีค่ะก่อน
ยกให้เลยเอาไปเอาไปเอา ไปเลยกอดไปเลยเอา
เอาไปสาว
เอาไปเลยกอดไปเลย
ยกให้เลย เอาหายไปไหนแล้ว
อย่ามายุ่งกับพี่ฟิล์มอยู่นะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไว้ไหนลูกเห็นไหมเนี่ย พี่หยกคนนี้จำได้ไหมเนี่ย ที่ผมดูวันนั้นที่ผมบอกว่าชอบมา ที่แรกว่าจะพาเขามาเที่ยว แต่ครับไม่ค่อยได้กลับบ้าน
ก่อนพี่ฟิล์ม
เสียงไหนยิ้มหวานๆยิ้ม
หวานนะยิ้มหวานนะยิ้มหวาน
ยิ้มหวานๆยิ้มยิ้มนะ
ยิ้มหวานนะ
พ่อจากสองคนแล้วครับ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
โอเคเดี๋ยวบ้านโทรหากลับขึ้นรถก่อนโทรไป
ครับยิ้มหวาน ภาษายิ้มหวาน อะไรกินหัวพี่ฟิล์มก่อนนะ กินหัวพี่ฟิล์มเหรอ
ยิ้มหวานๆอ่ะยิ้มยิ้มอ่ะยิ้ม ยิ้ม
เหมือนเลี้ยงอะไรแล้วก็
ราคา18,000โอ้18,000แต่เขาก็มีสถานที่ปลูกหญ้า
เอาไปไปไป
ไม่ได้เลยครับ
เอา
มาดูหนุ่มเซปีนี้ก็ใหญ่โอ้งาเรื่อยล่าเลย บ้านผมจ้างไปตอนนั้น ยังงายังไม่ใหญ่ขนาดนี้ ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ผมใหญ่มาก
อันนี้ก็ทางรามอยู่นู่นก็ลูกนมเสกเหมือนกันอยู่นู่นอยู่เชือกนึง
ครับ
แต่ไม่มีงา แต่ก็ ใหญ่กว่าพ่อแล้วมั้ง
อ๋อแล้วก็ลูกหนุ่มเสกเหมือนกัน
ครับอยู่นู่น
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ไม่ใช่ครับ
ตัวนี้สูงหน่อย
เดินไปดูก็ได้มาเดี๋ยวผมพาเดินไปดูห่างๆ